สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆคำถามที่สอบถามกันเข้ามานะคะค่ะท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองห้าศูนย์เจ็ด ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะท่านที่สอบถามมาเกิดวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองห้าศูนย์เจ็ด ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะไปที่ไหนไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะช่วงนี้ค่ะอบต.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะเปิดให้มีการลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปดนะจ๊ะเพราะฉะนั้น ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองห้าศูนย์เจ็ดไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ใช้ปัจจุบันบัญชีที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนค่ะที่ใช้ทำธุรกรรมที่เป็นปัจจุบันนะจ๊ะถึงข่าวที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินได้สำเร็จ นะคะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะค่ะไม่สามารถที่จะไปได้ด้วยตนเองใช้หนังสือมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตหรือจะไปซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์หรือจะไปขอที่หน่วยงานที่ท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุก็ได้ลงนามตรงผู้มอบอำนาจในส่วนของผู้รับมอบอำนาจผู้รับมอบอำนาจท่านใดที่สะดวกที่อยู่ทางบ้านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านได้นะจ๊ะส่งไปรษณีย์รวบรวมส่งไปรษณีย์พร้อมสำเนาเอกสารตามที่ผอ.น้อยได้ประชาสัมพันธ์ไปก็คือสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาหน้าสมุดบัญชีซึ่งเป็นบัญชีของผู้มีสิทธิ์เป็นบัญชีของท่านเองอันนี้กรณีที่ไม่สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนได้ด้วยตนเองค่ะถ้าสะดวกก็ไปด้วยตนเองเลยจะสะดวกกว่านะคะค่ะก็ใช้เวลาไม่นานในการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองห้ ห้าศูนย์เจ็ด ค่ะลงทะเบียนแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหน การลงทะเบียนแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเดือนแรก เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าศูนย์เจ็ด ให้ด่วนให้ไวไปเลยนะคะ ไปได้เลย ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามในที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ